เป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่ศึกษาด้านพฤติกรรม นะครับ พฤติกรรมของคน บางทีก็ คนที่สนใจก็อาจจะศึกษาไปถึงพฤติกรรมของสัตว์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจิตวิทยาการศึกษาจึงถือได้ว่าเป็นศาสตร์ที่ที่ศึกษาด้านพฤติกรรมศาสตร์ ครับ ศาสตร์เกี่ยวกับพฤติ กรรม หรือการกระทำนะครับ ตรงนี้ในทางพระพุทธศาสนาเราก็ยกให้การกระทำเนี่ยเป็นเป็นตัวแสดงเจตนา นะ เจตนาว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ ที่มาและความสำคัญเกี่ยวข้องระหว่างจิตวิทยากับการศึกษานะครับ ก็มีนักจิตวิทยาอย่างทอนไดนะครับ อี แอล ทอนไดนะครับ ทอนไดเป็นนักจิตวิทยาที่มีบทบาทสำคัญนะครับ ที่มีความสามารถการศึกษาโดยเฉพาะในเรื่อง การเรียนรู้และความแตกต่างระหว่างบุคคล นะครับ การเรียนรู้และความแตกต่างระหว่างบุคคลเป็นหัวใจของนักจิตวิทยาการศึกษา นะ ความแตกต่างระหว่างบุคคล ถ้าพูดเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคลนะ ในหลักทางพระพุทธศาสนาของเรา มีหลักธรรมข้อใดที่พูดถึงตรงนี้ครับ พูดถึงเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคล ท่านที่ศึกษา ทำหลักธรรมนักธรรมตรีโทเอกมาก็จะ เจอ นะครับ โดยเฉพาะถ้าศึกษาประวัติพระพุทธศาสนาก็จะเจออานิมนต์ครับ
บัวสีเหลาครับ
อ่า เยี่ยมครับ เรื่องของบัวสีเหลานะครับ แสดงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับ บัวสีเหลา มีอะไรบ้างครับ
อ่านัยยะ เอาไล่ไล่จากข้างหลังผมปทปรมานัยยะ
อ่านข้างบน ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งคืออะไรครับ
อุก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 
อ่า
อ่า ครับ
อุติตัญญู
ครับ
นัยยะ
ครับ
ปทปรมะ
เยี่ยมครับ อ่า นั่นคือความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับ อุคติตันยูคือพวกที่รู้เร็ว นะ
ชั้นสองครับ
พูดแค่ยกยกขึ้นมาก็ความเข้าใจเล็กน้อยก็เข้าใจได้ นะครับ อุคติตันยู คือจิตันยูก็แนะนำสั่งสอนได้ เนยยะก็ต้องใช้เวลาหน่อย ไปทำการบ้าน ไป ทำข้อสอบ ไปค้นคว้าเพิ่มเติม ก็อาจจะพอผ่านชั้นไปกับเขาได้ นะ อปทปรมะก็คือ เขาบอกว่าผู้มีบทอย่างยิ่ง แปลว่ามันสอนยากนะอาจจะต้องใช้เวลาหลายปี เป็นร้อยปีก็ได้ กว่าจะยก ตัวขึ้นมาได้นะครับใช้เวลานาน อันนี้คือความแตกต่าง ในห้องเรียนที่เราพระคุณเจ้าไปสอนก็จะมี นะครับ แต่ละ โรงเรียนแต่ละชุมชนก็จะมีกลุ่มคนนี้อยู่ นะครับ มีพวกที่ฉลาดมีพวกที่ฉลาดมากมีพวกที่ฉลาดปานกลางและก็ฉลาดน้อย นะครับ
ไม่ฉลาดเลย
แต่ความฉลาดไม่ได้แปลว่าเป็นตัวกำหนด ความประสบผลสำเร็จของชีวิตนะ บางทีฉลาดมากแต่ถ้าขาดระเบียบวินัยก็ไปไม่รอด ฉลาดน้อยแต่มีระเบียบวินัยก็ไปได้ นะครับตรงนี้ อันนี้ก็คือเขาศึกษาความแตกต่างระหว่างบุคคล มันช่วยยังไงมันช่วยในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของครูว่าจะจัดการเรียนการสอนได้อย่างไร นะฮะ จะให้มันวัดผลได้เท่ากันหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ละคนก็มีความสามารถในการเรียนรู้แตกต่างกันเพราะฉะนั้นครู ก็อย่าไปอย่าไปบอกคนที่เรียนรู้เนาะเรียนรู้ช้า
รีรีระลึก
ว่า
รีระลึกต่อต่อ
โง่ <laughs> อย่าไปว่าเขาโง่นะครับ ถ้าเขาฉลาดเขาคงไม่ไม่มานั่งให้ครูสอน เขาคงสอนครูแล้ว <laughs> ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปอย่าไปดูถูก นะครับ ก็มันอยู่ที่ครูจะมีความสามารถในการที่จะสอนเขาให้ฉลาดขึ้นมาได้อย่างไรมันเป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับตรงนี้ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือครอนบากนะครับ ครอนบากนี่จะสนใจในเรื่องของการทดสอบทางจิตวิทยา
แล้ว
นะครับ
แล้วเอาแล้ว
นักจิตวิทยาคนสำคัญท่านนี้นะได้เห็นบทบาทและความสำคัญของการทดสอบทางจิตวิทยานะครับ
ฝนตก ทำเฮียนบ่ได้บ่กลับมาที่วัดเจ้า
ววิชาวัดผลเรียนหรือยังครับ
ยังเลยครับ
อย่างเนาะ
เรียนเลย
อาจจะเทอมสองนะครับ คือการทดสอบก็คือเรื่องของการวัดผล มันมี คำที่ใช้ว่าวัดและประเมินผล นะครับ วัดและประเมินผล วัดกับประเมิน มันต่างกันยังไง เอาอะไรไปวัด
ข้าว
ฮะ
ลง ความรู้
เอาอะไรไปวัดครับ
ความสามารถ
ท่านอยู่ในวัดเลยไม่รู้ว่าเอาอะไรไปวัด ต้องถามโยมว่าเอาอะไรไปวัด <laughs> โยมก็บอกเอาปิ่นโต <laughs> เอาตะกร้า แต่ตรงนี้หมายถึง การวัดทางความรู้หรือการวัดขนาดนะครับ การวัดและประเมิน ไม่เหมือนกันนะ หนึ่งวัดสองประเมิน การวัดมีสองอย่าง หนึ่ง การวัด ทางกายภาพนะ สอง การวัดทางจิตวิทยา นะครับจำไว้นะครับ หนึ่ง การวัดทางกายภาพ สอง การวัดทางจิตวิทยา นะครับ ท่านใดมีบรรทัดครับยกมือขึ้นครับ เอาเอายาวๆนะ โอเคนิมนต์นิมนต์นิมนต์ข้างหน้าครับ นิมนต์ข้างหน้าครับ ครับ ท่านท่านวัด โต๊ะนี้ยาวกี่กี่นิ้ว เอ๊ะรูปหนึ่งคอยเขียนไว้นะครับว่าวัดได้ยาวกี่นิ้ว วัดไปครับ